ดรุณธรรม Taruna Dhamma The Dhamma for the Young Generations ธรรมะสำหรับเด็กวัยรุ่น จากขุททกนิกายชาดกเล่มที่ 27 ข้อ 84 หน้า 27 ดรุณธรรมจากภาษาบาลี ตรุณะ ตรุณะแปลว่าชายหนุ่ม หรือเด็กหนุ่ม หรือเยาวชนที่เป็นวัยรุ่น วัยรุ่น ธรรมะสำหรับวัยรุ่น หรือธรรมะสำหรับเด็กหนุ่มเด็กสาว The following Dhamma is suitable for young ones, young boys and young girls, especially the student who decide to be successful in their life, in everything that one do. ก็บอกว่าธรรมะต่อไปนี้เป็นธรรมะสำหรับหนุ่มสาวที่เหมาะสมสำหรับหนุ่มสาว หรือสำหรับวัยรุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษานักเรียน ที่ปรารถนาต้องการจะประสบความสำเร็จในชีวิต ในทุกๆสิ่ง ในสิ่งที่ทำ It is called Darun Dhamma Darun Dhamma นะ Darun Tham Daruna means young, Dhamma means virtues. It has the following features ซึ่งมีลักษณะดังต่อไปนี้ One Arokaya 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 ภาษาบาลีว่าความไม่มีโรคนะอะแปลว่าไม่ อโรคยะแปลว่าไม่มีโรค To look after one's health, both body and mind, to be watchful about mental and physical diseases เขาบอกว่าให้ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจนะสุขภาพกายสุขภาพใจ ให้เฝ้าระมัดระวังเกี่ยวกับจิตใจและก็ร่างกายโดยเฉพาะเกี่ยวกับเชื้อโรคต่างๆโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ To be getting exercise ให้มีการออกกำลังกาย and taking health นะ taking healthy food ให้รับประทานอาหารที่มีเป็นอาหารที่อาหารเพื่อสุขภาพ with sanitary meal เพราะนั้นอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพถูกสุขอนามัยนะฮะ sanitary meal เป็นมื้อที่ถูกสุขอนามัย To see the doctors or physicians whenever you You get sick เมื่อใดที่ป่วยเจ็บแล้วก็ไปหาหมอไปพบหมอ at the hospital or clinic ไปพบที่โรงพยาบาลหรือคลินิก To be careful about severe disease ให้ระมัดระวังเชื้อโรคที่ร้ายแรง That is pandemic ซึ่งแพร่ระบาด like เช่น COVID-19 นะโควิดโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด-19 Do not get in touch with the infection อย่าไปอยู่ใกล้ชิดนะ ไปใกล้ชิดหรือว่าไปติดต่อสัมพันธ์ไปติดต่อใกล้ชิดสัมพันธ์กับคนที่เป็นผู้ติดเชื้อนะ infection เป็นผู้ติดเชื้อ persons or patient คนป่วยคนไข้ที่ติดเชื้อนะฮะ ก็อันนี้เกี่ยวกับเรื่องอโรคยะก็จะทำให้เราไม่เป็นไรที่เรามาดูรูปหน่อยหนึ่ง อโรคยะความไม่มีโรคก็ getting exercise หนุ่มสาว getting exercise ออกกำลังกายโดยการ running วิ่งก็ได้นะฮะ checking health body ตรวจร่างกาย taking five kinds of food, vegetable, fruits, egg, fish, rice, egg, and kinds of carbohydrate, protein, minerals, salt, waters, and drinking waters, 10 cups per day like this to make your health strong, to make your health strong and health well, your health good. Getting exercise, sleep 8 hours per night or per day, sleep not too much day, deep late night, and to stay in the outdoors at the sunshine or adopt the sunshine ray that to make you so strong like this. Okay, the second point ประเด็นที่สองศีละศีละ to be strict on discipline ก็คือให้ปฏิบัติตามระเบียบวินัยนะวิ discipline แปลว่าวินัยอย่างเคร่งครัดนะฮะ On the basic moral precepts นะก็คือ moral precept ก็คือศีลห้านะพื้นฐานของศีลห้าประการ is the five precept หรือ five rules เช่นศีลห้า such as not killing ไม่ฆ่าสัตว์ not harming ไม่ทำอันตราย living things สิ่งที่มีชีวิต not stealing ไม่ขโมย not stealing things that's not your own เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ของตนเอง Don't do sexual misconduct ไม่ประพฤติผิดในเรื่องเพศ เรื่องกาม not telling lie ไม่โกหกมดเท็จ and not to take the intoxicant ไม่เสพสิ่งมึนเมานะเสพสิ่งมึนเมา besides the rules or laws นะ and the society แล้วก็ไม่ ประพฤติในสิ่งที่เกี่ยวกับกฎหมายกฎเกณฑ์ของสังคม That's a young ones should be not to violate ไม่ละเมิดกฎหมายกฎเกณฑ์ของสังคม แต่ otherwise มิฉะนั้นแล้ว your body will be นะ your body will be illegal ร่างกายคุณก็จะผิดกฎหมายนะครับ นี่เรามาดูข้อ 2 คือศีล ศีละมีศีล 5 ข้ออยู่แล้วนะมันก็บวกกฎหมายด้วย ศีลข้อแรกก็ no killing and living things, no stealing things from the others people, no sexual misconduct, and no telling lie or no false speech, and no taking intoxicating like alcohol and beer and addicts addict ยาเสพติดทั้งหลายแอมเฟตามีนยาบ้า marijuana กัญชาอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค number three พุทธานุมัติ Yes, พุทธานุมัติ mean to be led by verified models person ให้ดำเนินตามรอยของคนที่ประพฤติปฏิบัติดีเป็นตัวอย่างครับโมเดลเป็นคนที่มีประสิทธิภาพในที่นี้หมายถึงคนที่เป็นโมเดลที่ดี เป็นรูปแบบที่ดี หรือเน็ตไอดอลที่ดี The young one, the young boys girls should do along with the truthful person or those people คนที่ซื่อสัตย์สุจริตนั้น หรือว่า trustworthy person trustworthy เป็นคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ คนที่อยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตนะก็เป็นตัวอย่างที่ดี เราก็สามารถที่จะดำเนินตามหรือเป็นตัวอย่าง เอามาเป็นตัวแบบอย่างได้เป็นโมเดลของเรานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพุทธานุมัติเหมือนกับคนนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีก็กอดคอกันไปด้วยกันด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันเป็นประพฤติเป็นตัวอย่างก็คบกันได้นะฮะเขาเรียกว่าพุทธานุมัติทำตามตัวอย่างของคนที่ซื่อสัตย์นะเชื่อถือได้ คนนี้ก็สองคนกับคนซื่อสัตย์ต่อกัน ก็คบกันได้นานหน่อย โอเค number four สุตตะสุตตะ to start to attending the instances or searching for knowledge การสาะแสวงหาความรู้การศึกษานะการ attending คือเขาเข้ารับการศึกษานะครับ นี่ก็จะทำให้เราได้มีความรู้ The young ones should นะพอ young one ก็คือหนุ่มสาวทั้งหลายควรที่จะ try to read พยายามอ่าน search ค้นคว้า write เขียน listen ฟัง ask ถาม think ก็คิดไตร่ตรอง everything concern to your additional knowing นะการเพิ่มเติมหาความรู้นะไตรธรรมหาความรู้เพิ่มเติม even แม้กระทั่ง new information of technology เรื่องราวของเทคโนโลยีสมัยใหม่ข้อมูลต่างๆนะ at present ในปัจจุบัน อันนี้ก็คนที่เป็นสุตตะก็ควรจะ The young ones boy and girl who are well listener ถ้าใครเป็นนักฟังที่ดีแล้วก็ must be no believe on authority easily ไม่ควรเชื่อเรื่องใดๆง่ายง่ายไม่ควรเชื่อเรื่องใดๆง่ายๆนะ In the contrast ในทางตรงกันข้าม your considerable opinions ความคิดเห็นของคุณจะต้องไตร่ตรอง come first มาก่อนเลย พูดง่ายก่อนจะเชื่อต้องไตร่ตรองซะก่อนด้วยสติปัญญานะก็เหมือนว่า ฟังมากๆนะฮะสุตตะนี่คือการฟังทำให้เป็นคุณครูสอนก็ฟังนี่แล้วก็ฟังมากอ่านมากอ่านมากก็คือค้นคว้าอ่านจากหนังสือบ้างจากข้อมูลจาก Google จากอะไรต่างๆที่เป็นแหล่งข้อมูลความรู้นะฮะสุตตะนี้จะทำให้เราเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนที่เก่งเป็นนักวิชาการเป็นนักมีความคนที่มีความรอบรู้เป็น learner นะฮะแล้วก็สามารถให้ ทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าไปในทางที่ดีได้นะฮะเพราะความรอบรู้ในสิ่งต่างๆนะฮะฟังมากอ่านมาก นะฟรานซิสเบคอนบอกว่า reading makes man perfect นะนักปรัชญาชาวอังกฤษเขาบอกว่าการอ่านมากๆทำให้เราเป็นคนที่มีความรอบรู้สมบูรณ์ขึ้น number five ครับ number five ธรร มานะธรรมานุวัตรธรรมานุวัตรนะธรรมานุวัตรนี้ ครับคุณธรรมตัวนี้ก็คือ to cultivate and right thing ให้ปลูกฝังสิ่งที่ถูกต้องดีงามนะฮะ The young ones นะ วัยรุ่นหนุ่มสาว วัยรุ่นหนุ่มสาวนั้น should follow or behave a good deed that had ever done sincerely สิ่งที่เราเคยกระทำมานะ่ะเป็นความประพฤติที่ดีนะเป็น good deed คือการกระทำที่ดีนะแล้วเราเอามาประพฤติปฏิบัติต่อ ทำต่อไปเรื่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆนะทำไปไปเรื่อยๆแต่ทำด้วยความ sincerely คือความจริงใจหรือความสุจริตใจนะฮะเมื่อเขาทำความดีไม่มีสิ้นสุดทำไปเรื่อยทำความดีไปตลอดนะธรรมานุวัตรเนี่ยก้าวไปก้าวความดีก้าวไปสู่ความดีเรื่อยๆ goodness นะก้าวไปเรื่อยๆนะ to do good deeds forever นี่ตั้งใจมั่นในการทำความดีไปตลอดนะฮะ Number six อารีนตา อารีนตาเป็นคุณธรรมของเด็กวัยรุ่นก็คือคุณธรรมว่า they to acquire strength effort คำว่า effort ก็พยายาม strength คือเข้มแข็ง คือการแสวงหาความเข้มแข็งด้วยความพยายามเนี่ย นะ The young must นะ young ในที่คือ young ก็คือหนุ่มสาวหรือวัยรุ่นเนี่ย must have their industrious ก็ต้องมีความอุตสาหะ industrious and endeavor endeavor คือมีความพยายามอุตสาหะพยายามในการทำงาน working on things ทุกสิ่งทุกประการอย่าง wisely อย่างชาญฉลาดทำงานอย่างชาญฉลาดอุตสาหะ ความพยายาม ความวิริยะ the young ones ทั้งหนุ่มสาว do not dismay Working ไม่ควรที่จะท้อแท้นะ Do not dismay ไม่ควร dismay working ทำงานใดไม่ควรท้อแท้คนนี้นะดูนะ คนนี้นั่งทำงานอยู่หน้าคอม work from home หรือว่าเรียนออนไลน์นะฮะ studying online learning online ก็น่าเหนื่อยนั่งไปทั้งวัน ดูไปเหงื่อกระเด็นเหงื่อตกนะฮะคนนี้ก็เหมือนกันนักธุรกิจฮึดสู้กำมือสู้ฮึดนะฮะเราไม่แพ้ไม่ยอมแพ้นะพยายาม นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ให้ศึกษากันนะครับ คนมีความพยายามอุตสาหะนะ industrious นะฮะอุตสาหะก็คือขยัน แล้วก็ N นะ endeavor endeavor ก็คือพยายามเรื่อยไปนะเหมือนหนูๆทุกคนนะก็พยายามเรื่อยไปนะฮะเหมือนกับ พวกเรานะฮะก็ จะได้ เอาคุณธรรมทั้ง6ประการทั้ง6ประการที่เรียกว่าธรรมสำหรับวัยรุ่นนะวัยรุ่นมีคุณธรรมอะไรบ้าง วัยรุ่นมีคุณธรรมข้อที่1อโรคยะข้อที่2ศีละข้อที่3พุทธานุมัติข้อที่4สุตตะข้อที่5ธรรมานุวัตรแล้วก็ข้อที่6อรินตานะฮะ ก็เรียกว่าทั้งคุณธรรมทั้งอาโรคยะนะอาโรคยะนี่ก็นะ แล้วก็ทำไงจะให้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บทางกาย ทางใจ ทางใจก็ทำสมาธิมีสติอยู่ตลอดสติมาสุขเมธติ ผู้มีสติย่อมมีความสุขนะครับ ศีละรักษาศีลรักษากฎหมายด้วยรอไม่ผิดกฎหมายไม่พูดผิดไม่ overrate ไม่ overrate ไม่ overrate ก็คือไม่ละเมิดนะไม่ละเมิดกฎหมายนะฮะ อันที่3ก็คือทำตัวอย่างที่ดีอะไรที่เป็นความดีมีตัวอย่างดี คนไหนมีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ดำเนินชีวิตตามบุคคลคนนั้น นะพ่อแม่เป็นคนตัวอย่างที่ดีเราก็ดำเนินชีวิตตามคุณพ่อคุณแม่ที่ประพฤติปฏิบัติสุจริตนะฮะเป็นตัวอย่างให้แก่ลูกๆนะฮะ อันที่4เป็นคนนักแสวงหาความรู้เป็นพหูสูตเป็นผู้ฟังมากอ่านมากอนุคนนี้ก็อ่านหนังสือมากนะฮะอันนี้ก็ฟังคุณครู ตั้งใจฟัง คนนี้ก็อ่านหนังสือนะอ่านหนังสือเพราะการอ่านนี้แหละการฟังนี่แหละจะทำให้เราได้เกิดปัญญาขึ้นสุตตมปัญญาปัญญาที่เกิดจากการฟัง ปัญญาที่เกิดฟังก็คือว่า wisdom listening from listening นะ wisdom เป็นคำที่แปลว่าปัญญานั้นนะมาจากการฟังนะสุตตมปัญญา นี่ สุตตมปัญญาสุสุสังและพระเตวังฟังได้ดีเกิดปัญญา while a well listener begets wisdom or intelligence intellectual ก็คือ intellectual ก็คือความปัญญาหรือ intelligence ก็ได้นะฮะ ทีนี้เราก็ อารีนาตานะอารีนาตาอะไรก็คือขยันอารีนาตาคือขยัน นี่หนูๆก็ต้องเป็นคนขยันด้วยนะขยันศึกษาขยันเรียน ขยันทำงาน ขยันช่วยพ่อขยันช่วยแม่ ขยันช่วยเหลือกิจการงานในบ้านนะ เวลาไปเรียน มหาในระดับสูงขึ้นไปก็ใช้ความเพียรขยันก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วย การทำความดีอย่างไม่หยุดยั้งนะตั้งใจไปก็ก้าวไปเรื่อยๆเดินก้าวไปเรื่อยๆนะฮะ step forward นะ step forward ก้าวไปเรื่อยๆนะฮะ ความดีบางคนตั้งความปรารถนา ในความสำเร็จในชีวิตในการศึกษาในการงานที่ดีก็ก้าวต่อไปเรื่อยนะแต่ อย่า dismay นะ do not dismay do not dismay อย่าท้อแท้ อย่าท้อถอยนะฮะ do not dismay working อันนี้ก็เป็นคุณธรรมของวัยรุ่นนะถ้าใครมีทั้งหมด6คุณธรรมนี้ก็ถือว่าเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน อันนี้เป็นคำที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้นะในขุททกนิกายชาดก เล่มที่ 27 ข้อ 84 หน้า 27 นี่มีที่มาที่ไปนะว่าเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกคนทุกชาติทุกศาสนานะสุขภาพดี มีกฎหมาย มีศีลธรรม ทำตามคนตัวอย่างที่ดี ดูแบบอย่างคนคนดีที่มีความซื่อสัตย์สุจริต trustworthy ตัวนี้นะฮะ trustworthy มีความซื่อสัตย์สุจริต truthful person เนี่ยเรายึดเป็นแบบได้ แล้วก็เป็นคน well educated ก็คือเป็นคนที่มีความรู้แสวงหาความรู้อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ ยึดมั่นในความดีงามตลอดไป ยึดมั่นในความดีงามตลอดไปเหมือนเราก้าวไปสู่ความดีตลอด อันนี้ผมทำภาพให้ดูว่าก้าวไปสู่ goodness ไปเรื่อยๆก้าวไปสู่ความดีเรื่อยๆไปก้าวไปแม้จะมีความยากลำบาก แต่เราไม่ท้อถอยความดีงามก็เกิดขึ้นไปตลอดทุกย่างก้าว ครับ อันนี้ก็ เป็นคุณธรรมสำหรับวัยรุ่นนะเราลองเป็นวัยรุ่นต้องสอแสวงหาอะไรบ้าง สอแสวงหาสิ่งดีงามทุกปานทุกประการนะ อารีนาตาคือขยันนะอุตสาหะเมื่อกี้เราพูดว่า industrious นะ industrious ตัวนี้แปลอุตสาหะคือขยัน ใครไม่ขยัน ก็ขยันซะนะชีวิตเราจะได้รุ่งโรจน์นะแล้วก็ใช้ปัญญา endeavor ก็คือพยายาม คนเราพยายามได้ไป ทำยังไม่สำเร็จพยายามให้ไปจนสำเร็จนะครับ โอเคนะครับ โอเค thank you for watching, thank you for learning. May you be happy ขอให้เธอมีความสุข May you be warning from COVID-19 forever ขอให้เธอปราศจากโรคตลอดไป โอเค bye bye all student, see you next time.